านนะโอ้ยกลับหัว เอาใหม่นะฮะ <laughs> มุกมุกมุก ส่งงานนะครับผมอันนี้ IZUSU ร็อกกี้ร้อยเจ็ดห้านะครับล็อกเล็กนะฮะซึ่ง ล็อกเล็กนี้ผมว่าเสียงมันหวานมากเลยนะฮะ อันนี้ยังไม่เต็มสูตรนะครับ ก็คราวนี้ เดินท่อใหม่หมดเลยนะครับคอท่อขยายเป็นสามนิ้วทั้งลำนะครับชุดคออ่อนสปริงนะครับเห็นแวบๆอยู่นะฮะ แล้วก็ทำเป็นเลสให้นะครับเหมือนเดิมนะดามทุกรอย ดามทุกจุดที่สำคัญนะฮะ อ่ามันทำเป็นคอเหล็กไม่ได้นะครับเนื่องจากว่ามันติด ตรงนั้นติดเอ่อเขาเรียกอะไรวะเกียร์ฝากนะครับ ถ้าทำเป็นเหล็ก หม้อเอ่อคอท่อหม้อพักมันจะถอยมาอีกหน่อยนึง ซึ่งมันทำให้เสียงเบาลงนะครับ ก็เลยต้องทำเป็นเลสนะครับ เพื่อที่จะให้หม้อพักมันขยับเดินหน้ามาประมาณนี้ แต่ไปไกลไม่ได้นะครับเพราะว่ามันติดหูตรงเตงนะครับ เพราะเวลารถหนักหรือรถแบกน้ำหนักเนี่ย หูตรงเตงตรงนี้มันจะถอยหลังนะครับเดี๋ยวมันจะมาโดนท่อนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับ เหมือนเดิมครับหม้อพักสูตรไพบูลย์ท่อไอเสียนะครับ สูตรสำหรับรถไม่มีเทอร์โบหกสูบนะครับแม่งแสบตาชิบหาย หางสั้นนะครับอันนี้อันนี้ใส่เป็นชุดน้ำแป้นให้นะครับเพื่อที่ว่าเวลาถอด service นะครับ ซ่อมเครื่องซ่อมเกียร์ซ่อมคลัตช์ซ่อมเบรกซ่อมเหี้ยอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ต้องตัดต่อนะครับขันน็อตยกชุดท่อออกได้เลยอันนี้ข้ามไปฝั่งขวานะครับ หางสั้นนะครับไม่วนแป๊บนะครับ นี่นะ ออกจากหม้อพักมาปุ๊บข้ามไปฝั่งขวาปั๊บลงเพลาให้เรียบร้อยนะครับ เวลารถหนักเพลาเพลามันจะขึ้นบนนะครับซึ่ง ไม่โดนแน่นอนนี่นะครับ นี่ก็ แนบชิดก็ซีนะครับปึ๊บ ลูกค้าขอเป็นงานเหล็กนะครับ นี่ครับปลายแฝดสาม ออกลูกกระปูนะครับ ปาดบังฝุ่นให้เรียบร้อยย้ายขาบังฝุ่นให้เรียบร้อยนะครับ ตอนแรกขาบังฝุ่นมันอยู่ตรงนี้นะครับ มันติดนะท่อนะครับท่อมันออกตรงนี้นะครับก็เลยย้าย ถอยหลังมาประมาณนิ้วหนึ่งนะ ก็เรียบร้อยนะครับ เปี้ยนะฮะ เดี๋ยวฟังเสียงกันนะครับ หางสั้นนะครับ